เป็นร้านโอมากาเสะที่ทึ่งในคุณภาพมาก วัตถุดิบคือเกรดพรีเมียมคุณภาพหลักหมื่นแต่เราสามารถกินได้ในราคาหลักพัน กับร้าน Hikari Omakase เป็นร้านลับแถวลาดพร้าวที่น้อยคนจะรู้จัก เริ่มเปิดคอร์สกันด้วยมะเขือเทศญี่ปุ่น เพื่อเปิดต่อมรับรสอาหารให้อร่อยมากขึ้น เชฟที่นี่เขาจะทำสดๆให้เห็นที่เคาน์เตอร์เลย จานต่อไปจะเป็นแซลมอนวารายากิ แซลมอนคือลมควันหอมฟางมาก รสชาติคือแบบ สิบ เต็ม สิบ เลยจานนี้ จานต่อไปจะเป็นปลาคล้ายๆเทมปุระ ปลาก็คือไม่คาวเลยหอมอร่อย และเชฟก็จะโชว์วัตถุดิบที่วันนี้เราจะได้ทานกัน คำแรกที่จะได้ทานนะคะ ก็คือชิมะอาจิ ปลาก็คือสดมากกินแล้วรู้สึกฟิน แต่ถ้าใครเน้นสายฟรุ้งฟริ้งนะคะ ที่นี่อาจจะไม่เหมาะเพราะเขาจะไม่มีฉีดกากเพชรหรือว่าควันแปลกๆให้เราดูเลย ที่นี่เขาจะเน้นเสิร์ฟแบบ traditional เน้นคุณภาพแต่ไม่เน้นสวยงามคำต่อไปจะชื่อเหมือนร้านเลยมีฮิคาริเขาบอกว่าภาษาไทยคือปลาตาเรืองแสง ก็คืออร่อยแสงออกปากตามชื่อจริงๆ ปกติกูจะไม่ชอบกินอากามิ แต่อากามิซึเกะที่นี่ก็คือนุ่มมาก ใครชอบกินชูโทโร่เหมือนกูบ้างกูคือชอบคำนี้มากเพราะมันจะไม่มันเกินไป และคำที่รอคอยโอโทโร่คำนี้ก็คือฟินมากเพราะกินแล้วละลายในปาก กูกินแบบ สิบเก้า คอนะคะ ก็คือเยอะมาก เชฟบอกว่ายังเหลืออีกเยอะอย่าเพิ่งรีบอิ่ม และคำนี้ที่เราคอยอีกแล้วอูนิที่นี่เขาใช้อูนิบาฟุนที่บอกเลยว่าเกรดพรีเมียมมากคำนี้ก็คือหอมหวานมันไม่เลี่ยนเลย ยังยังไม่จบคอร์สเขายังมีมาซาบะและอีบีกุ้งลายเสือ ที่บอกเลยว่าตัวใหญ่มาก เชฟบอกให้กินหางก่อนนะคะ แล้วค่อยกินหัว จะทำให้กินกุ้งแล้วอร่อยกว่าเดิม ใครที่กลัวไม่อิ่มนะคะ บอกเลยต้องมากินร้านนี้เพราะเขายังเสิร์ฟมากี่ต่อเลยทุกคนมันเลิศปะและคำสุดท้ายจะเป็นอานาโกะปลาไหลคำนี้ก็คือปิดท้ายได้เลิศมาก ก่อนจะล้างท้องด้วยซุปใสร้อนๆและจบท้ายด้วยทามาโกะเด้งหนึ่งจานนี้ เป็นขนมไข่สูตรเฉพาะของร้านที่อร่อยมาก ใครสายโอมากาเสะคุณภาพต้องมาลองร้านนี้เลย